เพื่อนๆและน้องๆยังจำเกม Fornite Fan Make ได้ไหมตัวนี้นะเขาอัปเดตขึ้นมาใหม่แล้วนะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชั่น 3.0 นะ ตัวนี้พี่บอกก่อนเลยว่าเขาแจกชุดเยอะมากๆเลยนะ แจกชุดตัวละครเนี่ยเป็นแบบว่า10 ชุดเลยนะครับผมมีทั้งแบบว่าเป็นชุดที่แบบว่าพี่ไม่รู้จักด้วยแหละ แต่ว่าหลักๆก็คือจะมีชุด Spider-Man ด้วยนะครับผมเห็นไหมโคตรเท่เลยนี่ไอตัวเนี้ยไอตัวมังกรที่มันอยู่ในหนังเรื่องดราก้อนอะไรนะ ที่เป็นการ์ตูนนะครับผมมีด้วยนะ มันมีหลายชุดมากๆ ลองไปเลือกเล่นดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไล่แบบเปิดไปทีละชุดนะ คือพวกเนี้ยเราสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะคือแบบว่าเขาทำตัวละครแบบชุดออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยนะ คือแบบสวยมากๆเลย ตัวนี้พี่ย้ำนะครับผมว่ามันเป็นเวอร์ชัน fan-made นะ แล้วตัวเนี้ยพี่บอกก่อนว่าเวอร์ชัน beta 3.0 เนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์ได้แล้วนะ แต่ว่ายังเป็น beta นะครับผม คือโหมดออนไลน์เนี่ยเขายังไม่ได้เปิดให้แบบว่าพวกเราเนี่ยเข้าเล่นแบบเต็มรูปแบบนะ ยังไม่ได้เปิดนะครับผมสำหรับโหมดออนไลน์ แต่ว่าสำหรับโหมดเล่นคนเดียวเนี่ยยังมีให้เราเล่นอยู่นะแบบโหมดออฟไลน์เนี่ยก็ยังมีให้เราเล่นอยู่ แต่ว่าตัวละครเนี่ยพี่บอกก่อนเลยว่าโคตรปลื้มเลยนะปลื้มมากๆเลย เพราะว่าชุดตัวละครเนี่ยมันเยอะมากๆแต่หลักๆเนี่ยที่พี่ชอบเลยก็คือชุด Spider-Man นะครับผมมัน work มากๆอ่ะบอกเลย ไหนๆในคลิปนี้แล้วนะครับผมเรามาอยู่ใน beta 3.0 นะเวอร์ชัน test นะครับผมเราลองมาลอง test กันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นชุดของ Spider-Man นะปุ๊บ โอ้มีหน้าโหลด มีหน้าแบบโหลดเข้าตัวเกมนะครับผมก็มีทั้งหน้าโหลดเนี่ยมันเป็นทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะแต่เวอร์ชันเนี่ยที่พี่เล่นอยู่ก็จะเป็นเอ้ยไม่ใช่สิโหมดนี้ที่พี่เล่นอยู่จะเป็นแบบโหมดออฟไลน์นะครับผมเพราะโหมดออนไลน์เขายังไม่เปิดนะนี่ดูดิชุด Spider-Man ทำออกมาค่อนข้างดีนะค่อนข้างเหมือนเวอร์ชันต้นฉบับเลยนะครับผมตัวนี้พี่ย้ำอีกทีนึงนะว่ามันเป็นเวอร์ชันของ fan-made เขาทำขึ้นมานะเฮ้ยรถขี่ได้ปะ รถขี่ไม่ได้เพราะว่าเป็น map เล็กๆไงถ้าสมมุติว่ามันเป็นโหมดออนไลน์แบบเปิดขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบจริงๆอ่ะน่าจะมันน่าดูนะเพราะว่า map เล็กๆเนี่ยมันแบบ เกิดมาแล้วแบบยิงกันได้เลยอ่ะไม่ต้องแบบวิ่งวนหาอะไรมันยุ่งยากใช่ไหมแบบฟาร์มแป๊บๆเดียวแล้วก็ยิงกันได้เลย <laughs> สุดจริงตัวเนี้ย fan-made แล้วก็เวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับผมเรายังสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างนะก็คือตามต้นฉบับของเกม Fortnite นะครับผมน้องๆอาจจะรู้ดีหรือว่าน้องๆอาจจะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าFortnite เนี่ยเขาสามารถสร้างบันไดสร้างกำแพงสร้างอะไรแบบกำแพงแบบเอาไปเป็นโล่กำบังได้นะครับผมตามสไตล์แบบ Fortnite เนาะอุ้ยตัวนี้สุดแล้ว ตัวนี้พี่ขึ้นมาข้างบนสุดแล้วตัวนี้วิ่งต่อไม่ได้แล้วนะ โอเควิ่งต่อไม่ได้แล้ว กระโดดลงปุ๊บสร้างบันได สร้างบันไดก่อนเดี๋ยวตกไปเลือดลดน่าโอเค น่าจะมีแบบปล่อยใยนะแบบ ulti อ่ะแบบ ulti แบบแต่ละตัวละครจะไม่เหมือนกันอ่ะเหมือนเกม Apex Legends น่ะเกม Apex Legends มันยังมี ulti ใช่ไหมแต่ละตัวละคร ulti จะไม่เหมือนกัน <laughs> ตัว Fortnite Fan-made เขาน่าจะทำแบบ ulti เนาะ ulti Spider-Man ก็อีกอันหนึ่ง ulti มังกรก็อีกอันหนึ่ง <laughs> เจ๋งดีนะ ถ้าสมมติว่าเขาทำขึ้นมา แต่ว่าตัวนี้ก็คงสไตล์แบบตามสไตล์แบบ Fortnite ต้นฉบับ ตัวนี้นี่เห็นไหมเราสามารถสร้างกำแพงอะไรแบบเอามากำบังศัตรูได้ตามต้นฉบับ เนี่ยสร้างแบบเป็นสี่เหลี่ยมได้เลยนะ แล้วก็มีหลังคาปิด เดี๋ยวก่อนหลังคาเห็นไหมอย่างนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเราสามารถ <laughs> มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ได้แบบคงกระพันนะ มันสามารถทำลายล้างได้นะครับผมแบบทำลายล้างสิ่งปลูกสร้างที่เราแบบสร้างขึ้นมาเราก็จะมีแบบกล่อง ตัวนี้เป็นกล่องแบบเหมือนแบบฟาร์มของเก็บของอะในกล่องยังมีพวกอุปกรณ์แบบเลือดปืนอะไรประมาณนั้นแหละ นี่ตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับ Beta Test เวอร์ชัน3.0 นะครับผมลองไปโหลดเล่นกันดูนะ เพราะว่าขนาดตัวเกมก็ ใหญ่พอสมควรนะ เพราะว่าขนาดตัวเกมประมาณ 800 ถึง 900 MB นะครับผม แต่ว่าไม่ถึงกิกนะ แต่ว่าราวๆนั้นนะครับผม ถ้าสมมติว่าใครชอบเกม Fortnite แบบ fan-made คนนี้นะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผม โอเค พี่ก็มาแนะนำตัวเกมคร่าวๆกับเวอร์ชัน Beta Test 3.0 เท่านี้นะครับผมอ่ะถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ พี่จะมีเกมอะไรมาอีกนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ